ทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่หมดพ้องภัย สถิตไว้
ต่อจากเมื่อวานนี้นะคะที่เรามีโอกาสได้ขอความรู้จากพระอาจารย์กวงในเรื่องความรู้คำสั่งสอนของสมเด็จพระสังฆราชนะคะวันนี้ยังมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าดึงดูดคนที่มีใจรักศิลปะมากก็คือเล่มนี้
ในแดนธรรมพระนฤพา
เจริญพร
ตั้งแต่ชื่อเรื่องค่ะพระอาจารย์ที่นี่พระของประชาชนเหตุใดถึงชื่อนี้คะ
ฮะหนังสือเล่มนี้เป็นพระประวัติของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ ค่ะ
คำว่าที่นี่เป็นคำที่พูดติดปากของเจ้าพระคุณสมเด็จ
ค่ะ
ท่านไม่ได้รับสั่งหรือพูดกับคนทั่วไปว่าอาตมาฉันท่านไม่ใช้คำว่าที่นี่
เรียกพระองค์เองว่าที่นี่ค่ะ
ใช่ เท่มา
ค่ะ
แล้วท่านเรียกแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยท่านเล่นไม่เหมือนเด็กคนอื่นท่านก็จะเล่นเทศเล่นตาลปัตรหาใบลานมานั่งเทศอ้าวญาติโยมพี่น้อง
ค่ะ
เพื่อนๆมานั่งฟังที่นี่จะเทศให้ฟัง
ค่ะ อ๋ออันนี้คือตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะผนวดเป็นพระเหรอคะค่ะ
ใช่ เล่นไม่เหมือนเด็กคนอื่น
ค่ะ
แต่ในความหนูเราเปิดหนังสือดู
ค่ะ
ในความ
ขออนุญาตนะคะ
ที่เป็นเด็กๆเนี่ยเปิดหน้าแรกๆว่า
ค่ะ หน้าแรกนี้นะคะ
เด็กๆ พระองค์ท่านก็เกิดเหมือนคนอื่นนะ
ค่ะ
วิธีเกิดก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วก็เติบโตเหมือนเด็กทั่วไป
ค่ะ
แต่ท่านเนี่ยเขาเรียกอะไรถ้าเป็นบ้านเราคนทั่วไปว่าบุญน้อย
ค่ะ
อาภัพ
ค่ะ
เพราะว่ากำพร้าพ่อตั้งแต่เล็ก
อืมค่ะ
พอกำพร้าพ่อแล้วทำไงไปโรงเรียนเรียนหนังสือก็ได้แค่ชั้นป .4 ก็เจ็บออดออดแอดแอด
ค่ะ ค่ะ
นะพอตรงนี้มันน่าสนใจว่าเจ็บออดออดแอดแอดแล้วคนโบราณเขาทำไงกัน
ค่ะ
เขาไปบน
อืม
ว่าถ้าลูกหายจะให้บวช
ค่ะ
ลูกก็ไม่รู้อิโนอิเน่
ค่ะ
เอาหายแล้วหายแล้วก็ต้องบวชก็บวชเลย
ก็เลยต้องบวชค่ะ
พอบวชพรรษาแรกด้วยพระอัจฉริยภาพ
ค่ะ
ท่านเทศปากเปล่าได้
ค่ะ
เขาเรียกว่าอุปชายวัตรคือตกเย็นก็ไปนวดให้พระ
ค่ะ
อาจารย์ท่านอาจารย์ดีเจ้าอาวาสเนี่ยที่เป็นอุปชาก็นวดไปท่านก็สอนธรรมะ สอนไปวันนั้นท่านสอนเรื่องอริยทรัพย์
ค่ะ
พอสอนปุ๊บท่านพูดไปพูดมาสามเณรเจริญคชวัตร
ค่ะ
ก็จำข้อความเหล่านี้ได้ทบทวนไปทบทวนมาอาจารย์ดีเลยบอกว่างั้นวันพระหน้าวันพระใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
เธอสามเณรใหม่ขึ้นเทศปากเปล่า
โอ้โหค่ะ
เราอ่านบทเนี้ยหน้าหนึ่งเรายังแทบตายไง
ค่ะ
เทศนี้มันหลายสิบหน้า
ปากเปล่าด้วยค่ะ
ปากเปล่านั่งธรรมาสน์เณรอายุ14 ปี
ค่ะ
เทศปากเปล่า
ค่ะ
นั่นคือมิติแห่งการสืบทอดและก้าวต่อมาในการที่เป็น
อืม
พระของประชาชน
ค่ะก็เลยเป็นที่มาของคำว่าที่นี่พระของประชาชนที่ทราบมาคือสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอุปัชฌาย์ของในหลวง
ที่นี่ พระ ครับ
นะคะซึ่ง
ไม่ใช่อุปัชฌาย์ค่ะเป็นพระอภิบาลพระอภิบาลเรียกว่าเป็นพระผู้เป็นพี่เลี้ยง
ค่ะเป็นพระพี่เลี้ยงพันพระอภิบาล ค่ะซึ่งทั้งสองพระองค์นะคะก็คือเป็น ที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงเลย
ที่จริงเล่ามาถึงตรงนี้อาตมาเตรียมการไว้ก่อนที่จะเกิดเรื่องอันนี้ขึ้นเนี่ยอาตมาเตรียมที่จะทำโปรเจกต์ในปีหน้าเรียกว่าทวิราชาของแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
องค์หนึ่งครองแผ่นดินโดยธรรม
ค่ะ
อีกองค์ครองธรรมเพื่อแผ่นดิน
อืมค่ะ
ตรงนี้อาตมาเตรียมโปรเจกต์นี้ไว้เพื่อที่จะบอกให้ประชาชนหลายคนที่ บอกเคยพูดว่าไม่รู้จักพระสังฆราช
ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าพระสังฆราชต้องทำอะไร
ค่ะ
รู้จักพระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้น วันที่พระสังฆราชเป็นพระอภิบาลหรือเป็นพระพี่เลี้ยงต่อพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
พระเจ้าแผ่นดินนับถือและยกย่องพระ พี่เลี้ยงรูปนี้ว่าเป็นพระอาจารย์
ค่ะ
ทั้งสององค์ในวันที่ 21 เมษายนของปี 2523 มีภาพวาดอย่างนี้ว่าทั้งสององค์จับตาลปัตรด้วยกัน
ค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวจับด้านบนและด้านล่างในรูป
ค่ะ อืม
จับด้านบนหมายถึงว่านี่การยกย่องและให้เกียรติ
ค่ะ
จับด้านล่างของพระเจ้าอยู่หัวหมายถึงการน้อมรับ
อืม
อาสาที่จะ ดูแลครูบาอาจารย์พระสังฆราชจับตรงกลางหมายความว่าจะยึดมั่นคำสัญญาด้วยสัจจะวาจาว่า
ค่ะ
เราจะร่วมกันดูแลแผ่นดินนี้ดูแลประชาชนตลอดไป
ค่ะ
อาตมาเลยเขียนเพลงนี้ด้วยชื่อเพลงทวิราชาของแผ่นดิน
ค่ะ โอ้ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นโปรเจกต์ปีหน้าที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักไปพร้อมๆกันว่าสังฆราชาอยู่ทำอะไรในแผ่นดินนี้พระราชาทำอะไรในแผ่นดินนี้
ค่ะ
ตรงนี้
ทั้งสองพระองค์นี้
ทั้งสองพระองค์นี้ทำอะไรเพื่อพวกเรา
ค่ะ ค่ะจากภาพนั้นซึ่งเป็นภาพที่มีความหมายนะคะแล้วก็รวมถึงภาพในหนังสือเล่มนี้ด้วย100ภาพวาดพระอริยจริยวัตรนะคะสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกคือข้างในสวยงามมากพระอาจารย์พวงเป็นผู้วาดเองสวยงามมาก
ครับ หนูสงสัยไหมคำว่าทำไมถึงเป็นอริยจริยวัตร
ค่ะ สงสัยค่ะท่าน
อยากให้สงสัยตรงนี้เพราะว่า คนทั่วไปมักจะยกย่องพระ ขออนุญาตใช้คำว่าพูดกันเรื่อยว่าองค์นั้นเป็นอริยะองค์นี้เป็นอริยสงฆ์องค์นั้นเป็น
ค่ะ
อริยสงฆ์ คำนี้เราไม่สามารถพูดลอยๆกันได้
ค่ะ
การที่เราจะยกใครสักคนหนึ่งให้เป็นอริยะ นั้นยาก แต่ในที่นี้ที่อาตมาใช้คำนี้ก็เพราะว่าพระจริยวัตรของพระองค์ท่านนั้นประเสริฐเหลือเกิน
ค่ะ
ทำให้เรามีบทเรียน
ค่ะ
ทำให้เรามีจังหวะชีวิตทำให้เรามองออกว่าเราจะไปซ้ายดีขวาดีเราจึงยกว่านี่เป็นจริยวัตรที่ประเสริฐ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าประเสริฐแปลว่าอริยะอริยะแปลว่าประเสริฐอาตมาไม่ได้อาจเอื้อมที่จะยกพระองค์ท่านขึ้นเป็นอริยสงฆ์ไม่ใช่อย่างนั้นแต่เรากำลังจะหมายความว่าจริยวัตรที่เป็นความประเสริฐ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จึงใช้คำว่า100ภาพอริยจริยวัตร
ค่ะ
คนทั่วไปมีอริยจริยวัตรได้ไหม
อืม
ได้
ค่ะ
ถ้าเธอทำสิ่งนั้นเป็นประเสริฐเป็นประโยชน์ต่อมวลชนต่อสาธารณชนทั่วไปถือว่าเป็นอริยะได้
ค่ะ ค่ะซึ่งก็มาเชื่อมโยงกับ หน้าปกอีกก็คือที่นี่พระของประชาชน
ถูกต้อง
นะคะ
เจริญพร
ภาพวาดสวยงามมากเลยค่ะแล้วก็จะทำให้หลายๆคนนะคะได้ รู้ซึ้งถึงพระประวัติของพระองค์ว่าจากเด็กน้อยคนหนึ่งเส้นทางเป็นอย่างไรจนกระทั่งสุดท้ายพระองค์เป็นสมเด็จพระสังฆราช
น่าสนใจนะ
ค่ะ
เกิดเหมือนเรา
ค่ะ
เราขออนุญาตใช้คำนี้ว่าเกิดเหมือนเราเกิดเหมือนหนูเด็กคนหนึ่งแบบเบาะร้องไห้แงแงไปโรงเรียนเรียนเก่งบ้างไม่เก่งบ้างเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดนพ่อแม่ดุก็โดน
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งท่านประคองจิตอย่างไร
ค่ะ
ท่านดำเนินชีวิตอย่างไรท่านคิดอย่างไรจึงฝึกตนเองขึ้นมาเป็นพระสังฆราชา
ค่ะ
การเป็นสังฆราชาไม่ได้สอบเข้านะ
ค่ะ
เป็นด้วยกันเป็นด้วยตัวเอง
ค่ะ
คนชอบพูดว่า born to be แต่จริงๆท่านไม่ได้ born to be
ค่ะ
ท่านสะสมสิ่งนี้ท่านทำมาท่านเลื่อนลำดับชั้นของตัวเองปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด
อืม ค่ะ
การที่จะเป็นสังฆราชาหนึ่งรูปได้ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยสม่ำเสมอ
ค่ะ คือ
ซึ่งตรงนี้ น่าทึ่งมาก
ใช่ค่ะคือ born to be แต่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็เป็นไปไม่ได้นี่พระองค์ทรงสะสมปฏิบัติมาตลอดนะคะแล้วก็จนกระทั่งหน้าสุดท้ายเลยนะคะก็คือเป็นภาพช่วงระยะเวลาต่างๆของพระองค์ท่านนะคะ
ถูก ใช่ ใช่ <coughs> ที่ท่านเสด็จไปในที่ต่างๆท่านอยู่กับประชาชนจริงๆที่อาตมา
ค่ะ อืม
เลือกภาพที่วาดขึ้นมาเนี่ยคือท่านเสด็จไปทุกที่จีนก็ไปเนปาลก็ไปนะครับทุกประเทศไปโปรดไปเผยแผ่พระศาสนา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจว่าพระศาสนานั้นอยู่นิ่งไม่ได้
ค่ะ
อยู่ในตู้พระธรรมไม่ได้ท่านทำแบบนี้ให้เราเห็น
ค่ะ อืม
ท่านออกไปเผยแผ่ท่านไปแล้วก็ไปเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่ฉันปฏิบัติเป็นยังไง
ค่ะ อืม
เธอปฏิบัติยังไง
ค่ะ
กับพระวัดป่าครูบาอาจารย์สายวัดป่าไม่ว่าจะเป็นหลวงตามหาบัวหลวงพ่อคูณหลวงพ่อท่านพุทธทาสท่านก็ไปเสวนาธรรม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ท่านทำให้ สมัยนี้คำนิยมคือสมานฉันท์
ค่ะ
ทำให้มีการสมานฉันท์ระหว่างพระวัดป่ากับพระในเมือง
ค่ะ
พระสังฆราชมี character ที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งคือเป็นพระป่าที่อยู่ในเมือง
ค่ะ
เพราะท่านใช้กุฏิใช้อารามของท่านเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้โก้หรูอย่างเช่น ที่บรรทมของพระองค์ท่านก็เล็กๆ
ค่ะ
พระองค์ท่านถูกสูงมากนะ180 กว่าแต่เตียงของท่าน170ลองนึกดูว่านอนยังไง
อืม ค่ะ อ๋อก็คงจะไม่พอพื้นที่ค่ะ
ท่านเอาเก้าอี้ตัวเล็กๆไปต่อขา
อืมค่ะ
แล้วก็ <laughs> เอาเท้าวางพาดไว้อย่างเนี้ยน่ารัก
ค่ะ ค่ะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่พวกเราไม่ได้มีโอกาสรู้เลยได้มารู้วันนี้นะคะ
เป็นเรื่องที่รู้ไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องภายในส่วนตัวแต่ว่าเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราได้เรียนรู้วิถีของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยกลับมาสะท้อนตัวเองว่าวันนี้เรานอนแบบไหนกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
วันนี้เรากินข้าวยังไงกัน
ค่ะ
ท่านฉันวันละหนึ่งมื้อ เราเสียไม่ต้องพูดถึงค่าอาหารนะ
ค่ะ
เราเสียเวลาทานข้าว3ครั้งต่อวันเป็นเวลา3ชั่วโมงเฉลี่ย
ค่ะ
ท่านเสียเวลาทานข้าวครั้งเดียวต่อวันเพราะฉะนั้นท่านได้กำไรเราไป2ชั่วโมงกว่าแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
เท่านี้เองทำไมท่านถึงเก่ง
ค่ะ
ทำไมท่านถึงดี ทำไมท่านถึงได้รับโอกาสอะไรมากมายผมมองว่า อาตมาคิดว่าท่านบริหารเวลาของท่านได้บริหารจิตของท่านถูกบริหารเวลาได้จัดการได้จากนั้นเวลาเหลือสามารถพัฒนาตัวเองได้
ค่ะ ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะนอกจากภาพวาดสวยๆหนังสือเล่มนี้แล้วด้านล่างก็คือมีคำบรรยายและเราก็จะได้เรียนรู้ซึมซับในสิ่งที่พระองค์ปฏิบัติไปด้วยนะคะเมื่อครู่นี้นะคะพระคุณเจ้าได้กล่าวถึงคำว่าสมานฉันท์นะคะในยุคนี้ก็ต้องการเรื่องของความสมานฉันท์อย่างมากนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้พระคุณเจ้าค่ะช่วยกล่าวอะไรนะคะเป็นการทิ้งท้ายเรื่องราวของยุคสมัยนี้กับคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชที่เรานำมาปฏิบัติใช้ได้ค่ะ
เจริญพร ก็คนสมัยนี้กับสมัยก่อนก็คนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับการสมานฉันท์ไม่ได้แปลว่าเอาสองอย่างมาเป็นอย่างเดียวกัน
ค่ะ
เธอต้องเป็นเธอฉันต้องเป็นฉัน
ค่ะ
การสมานฉันท์ไม่ว่าฉันกับฉันเนี่ยไม่ทะเลาะกัน
ค่ะ
หยดน้ำที่อยู่บนใบบัวไม่มีวันไหนเลยที่หยดน้ำจะเป็นส่วนหนึ่งของใบบัวได้
ค่ะ
เธอไม่ต้องไปทำให้หยดน้ำเป็นใบบัวแล้วก็ได้โปรดอย่าคิดว่าใบบัวจะเป็นหยดน้ำได้
ค่ะ
แต่ของสองสิ่งถ้าวางอยู่ใกล้กันต่างส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ค่ะ
พอแสงทอแดดส่องลงมาเกิดความงดงามระยิบระยับ นั่นแหละสมานฉันท์
ค่ะ
อยู่ด้วยกันในจังหวะที่พอเหมาะพอดีแล้วส่งเสริมกัน
ค่ะ แตกต่างแต่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้คอยส่งเสริม
ใช่ส่งเสริมกัน
กันและกันดีกว่านะคะวันนี้ต้องขอนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าอีกครั้งนะคะพระอาจารย์ควงค่ะขอบคุณค่ะ
เจริญพร เจริญพรครับ
ช่วงนี้เรากลับไปที่สถานีกันอีกครั้งค่ะ
สิ้นทุกข์สุขที่แท้จึงได้พบผ่าน สู่ทางธรรมบันดาลในชาติสุดท้าย ส่งฟ้าสู่ดินแดนที่
ชวนเธอมาดู 5เช้าข่าวดี